ครับผมเชื่อว่าสำหรับหลาย ๆ ท่านนะฮะก็คงมีปัญหาที่อยากได้คำตอบเหมือนผมในการซื้อรถ มือสองนะฮะสภาพดีๆ ราคาดีๆ สักคันหนึ่งก็วันนี้เราก็ได้มาเจอผู้เชี่ยวชาญนะฮะก็เลยอยากสอบถามนะฮะ สวัสดีฮะอาจารย์นวินฮะ ผมมีคำถามอยากทราบก็คือบางทีเราอยากได้รถ
ครับสวัสดีครับ
CRV สักคันหนึ่งเนี่ยเราอยากรู้ว่าราคาที่มันเหมาะสมเนี่ยควรจะเป็นราคาเท่าไหร่นะมือสองแล้วก็
ครับผม
สภาพไหนรุ่นไหนนะฮะที่ควรจะคิดคำนึงเป็นพิเศษครับ
ครับ โอเคนะครับสำหรับคำถามแรกก็ถือว่าเป็นคำถามที่ดีมากๆว่า อยากได้รถ CRV ราคาประมาณเท่าใด และก็สภาพแบบไหนใช่ไหมครับ ก็คือในส่วนของสภาพกับราคา ผมแนะนำให้อยู่ที่ สภาพก่อน เพราะว่ารถมือสองนั้น จุดสำคัญ หัวใจของมันก็คือสภาพ สภาพดีก็จะราคาแพงพูดง่ายๆครับ สภาพไม่ดีก็จะราคาถูก อย่าง Honda CRV Gen 2 ที่คุณลูกค้ากำลังมองหา และมีความกังวลใจไม่กล้าที่จะซื้อรถมือสองเพราะกลัวรถย้อมแมวใช่ไหมฮะ สิ่งนี้แหละครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าเลือกที่รถสภาพดี คุณภาพดี ราคาสูง ราคาประมาณสักอย่าง CRV Gen 2 เนี่ย ถ้าผมแนะนำนะ ประมาณ 200,000 ขึ้น ถือว่าเป็นรถ ที่ ราคานั้นสมเหตุสมผล แต่ต้องเป็นรถสภาพดี คุณภาพดี เป็นรถที่พร้อมใช้งานนะครับ นั่นก็คือในส่วนของราคา ในส่วนของสภาพนั้นแบบนี้ถามว่าสภาพดีไหม อย่าง CRV Gen 2 คันนี้คือสภาพแบบนี้เนี่ยถือได้ว่ายังต้องปรับปรุงอีกพอสมควร คือสภาพแบบนี้เขาเรียกว่ารถซื้อมาจากเจ้าของยังไม่พร้อมตั้งขาย นะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าสภาพทั่วๆไป แต่ถ้าเป็นสภาพที่สวยราคา 200,000 ขึ้นนั้น จะสวยงามกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสีหรือองค์ประกอบอื่นๆ จะต้องดีกว่านี้ อย่างเช่นเครื่องยนต์ก็ต้องดีนะครับ สภาพเกียร์ก็ต้องดี องค์ประกอบอื่นๆก็ต้องดีด้วยพวกช่วงลงช่วงล่างตลอดจนยางรถยนต์นะครับ ต้องถือว่าอาจจะเป็นยางใหม่ก็ได้ ถึงจะคุ้มค่าคุ้มราคากับเงิน 200,000 กว่าบาทที่ลูกค้าต้องจ่าย และถ้าหากว่าชอบใน รุ่นที่สูงขึ้นไปอย่างเช่น Honda CRV Gen 4 อย่างคันที่ผมได้ทำอยู่นี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 700,000 ถึง 800,000 บาท ก็จะราคาสูงขึ้น ซึ่งก็อยู่ที่งบประมาณของลูกค้าว่าถ้าหากว่ามีเงิน 200,000 ต้นๆเนี่ย CRV Gen 2 ก็เป็นทางเลือกที่เลือกได้ แต่ถ้าต้องการรถที่ ทันสมัยมากขึ้น นะครับ รุ่นใหม่มากขึ้น ราคาสูงขึ้นก็เป็น CRV Gen 4 ทีนี้ก็ขึ้นกับลูกค้าแล้วแหละว่าเมื่อรู้ราคาเมื่อรู้สภาพแล้ว ก็จะต้องนำไปพิจารณาต่อว่ารถนี้มันตอบโจทย์ในการใช้งานของท่านหรือไม่ มันตอบโจทย์ใช้งานของลูกค้าหรือไม่ ให้เอาลักษณะการใช้งานเป็นหลักนะครับ ว่าใช้งานลักษณะไหน อย่าง Honda CRV เนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือเป็นรถที่ใช้งานได้ดีในทางเรียบ เป็นรถที่ขับเคลื่อนด้วยระบบ4ล้อแบบ Real Time All Wheel Drive ก็คือมันใช้งานได้ดีทั้งในเมืองและก็นอกเมือง แต่ต้องเป็นทางเรียบนะครับ ไม่ใช่ทางออฟโรด จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือตัวรถมันสูงกว่ารถเก๋งทั่วไป มันก็สามารถที่จะมีทัศนวิสัยที่ดีในการขับขี่ แล้วก็การขับขี่ในเมืองนั้นก็ถือว่าคล่องตัวเพราะตัวรถมันไม่มีขนาดใหญ่มากนัก นี่ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนอีกนิดนึงเดี๋ยวจะผมขอเพิ่มเติมนะครับสำหรับท่านใดที่กลัวกังวลใจเกี่ยวกับรถมือสองกลัวรถย้อมแมวต่างๆนานานี่ขอให้ท่านได้เลือกซื้อรถกับผู้เชี่ยวชาญ หรือคนที่มีชื่อเสียง หรือเต็นท์ที่ดีมีชื่อเสียง ท่านก็จะลดปัญหาการถูกหลอกได้ เพราะว่าผู้เชี่ยวชาญหรือว่าคนที่ขายรถดีๆนี่เขาจะคัดกรองเขาจะมีมาตรฐานในการขายรถเขาจะลดความเสี่ยงให้กับลูกค้า เพราะว่าเขาคิดเหมือนกับว่ารถที่เขาซื้อนั้นเอามาใช้เองครับ ประมาณนี้สำหรับท่านใดที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถ Honda CRV นะครับไม่ว่าจะเป็น Gen 1 Gen 2 Gen 3 Gen 4 หรือ Gen อื่น ก็สามารถที่จะติดต่อมาผมที่ผมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 085 230 7997 ครับผม 085 230 7997 หรือดูได้ที่ YouTube นะครับรถมือ 2 รถในฝัน ก็ประมาณนี้ครับมีคำถามเพิ่มเติมอีกไหมครับ คุณลูกค้า
ครับก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะ ก็จะได้เป็นข้อมูล
ครับ
ไม่ว่าทางด้านราคาและสภาพรถนะฮะสำหรับแฟนคลับที่ชอบ CRV ก็ถือว่าได้รับความรู้นะฮะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวยังไงจะ นำมาปรับใช้แล้วก็เผื่อมีปัญหาหรืออยากซื้อรถ
ครับ ครับ
หรือว่าตกลงใจแล้วก็จะโทรไปหาอาจารย์อาวินนะฮะ
ครับ ครับผม
ครับขอบ
ยินดีให้ความรู้ครับ ยินดีแบ่งปันครับ ครับ สวัสดีครับ